สำหรับวันนี้นะครับ ก็สตาร์ทไปก็ดีครับ เบอร์ดี้พาร์เบอร์ดี้ แล้วก็ตีหลังจากนั้นไปก็ไปยิงเบอร์ดี้ หลุม 6 1 กระทง เอ้ย ไดรเวอร์ 1 พัตไม่ลง หลุม 7 ไดรเวอร์ 1 พัตไม่ลง แต่ก็ได้พาร์ไปเรื่อย แล้วก็มาเก็บเบอร์ดี้ได้หลุม 9 ก็คิดว่า ก็มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ คิดว่ามันน่าจะได้มากกว่านี้ แต่ก็โอเค 3 อันเดอร์ก็พอแล้ว ก็โอเค ยังพอตามทันอยู่ มารอบหลังก็ หลุมที่ผิดพลาดก็ คือมันตีแบบลักษณะแบบตีตกที่หลุมแล้วไบต์กลับมาประมาณ 2-3 กระทงอะไรเงี้ย มันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็หลุม 11 ก็ ตีทุกวันตีไปอยู่หน้ากรีนประมาณ 5 หลา 10 หลา วันนี้ตีบินก็ค่อนข้างเสิร์ฟก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยรวมแล้วก็มาชิปข้างกรีนพาร์ 3 แล้วก็พัตชิปมาเหลือแค่นี้พัตไม่ลง ก็ไม่นะ ไปเรื่อยๆ แล้วก็มาได้เบอร์ดี้ 16 17 18 3 หลุม ก็ความรู้สึกก็น่าจะดีขึ้นสำหรับพรุ่งนี้ครับ ครับผม